จากที่เราได้ใช้ ดี เจ ไอ Osmo Action หก ตัวนี้มานะครับ ซึ่งสำหรับเราแล้วเนี่ยเป็นสายดำน้ำนะครับ การที่จะมีกล้องดีๆสักตัวเนี่ยไว้ถ่ายภาพใต้น้ำเนี่ยเราก็จะแนะนำครับ คือกล้อง ดี เจ ไอ ตัวนี้เนี่ยแหละ เราไปใช้งานจริงๆกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสระหรือว่าในทะเลนะครับ และที่สำคัญครับ เรา test กับทะเลที่น้ำขุ่นมากๆ ขุ่นแค่ไหน ขุ่นเหมือนแกงเขียวหวานเลยครับ แต่ภาพที่ออกมานะครับ สีเนี่ยเหมือนอยู่ในอันดามันเลยครับ เจ้ากล้อง ดี เจ ไอ Osmo Action หก นะครับ ตัวมันเนี่ยกันน้ำได้ถึง ยี่สิบ เมตรอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ กล้อง ดี เจ ไอ Osmo Action หก เนี่ยก็มีเคสตัวใหม่ครับ นั่นคือเคสสำหรับดำน้ำโดยเฉพาะครับ คือเคสตัวนี้เนี่ยจะกันน้ำได้ถึง หกสิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับ ปลอดภัยหายห่วงน้ำไม่เข้าแน่นอนครับ ด้วยความใหม่ของเจ้า ดี เจ ไอ Osmo Action หก เนี่ยนะครับ เซ็นเซอร์ของมันนะครับ คือหนึ่งเศษ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ คือเป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่มากๆสำหรับกล้อง Action Camera แล้วเนาะ และที่สำคัญนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วครับ ดี เจ ไอ Osmo Action หก ตัวนี้เนี่ย มันสามารถปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ สองจุดศูนย์ ถึง สี่ เลยนะครับ ทีนี้เอฟเฟกต์ที่ตามมาเนี่ยเวลาแสงน้อยๆนะครับ หรือสายดำน้ำที่ดำน้ำที่ทะเลไม่ใสหรือว่าน้ำขุ่น หรือว่า night dive นะครับ มันจะทำได้ดีเลยทีเดียวครับ ดูสว่างแล้วก็น้ำใสขึ้นมาเลยทีเดียวครับ เกรดเป็นสีฟ้าให้เลยพร้อมใช้นะครับ แล้วก็พวก skin tone หรือว่า wetsuit ต่างๆเนี่ยสีสันออกมาค่อนข้างสมจริงครับ ไม่ว่าน้ำขุ่นหรือว่าแสงน้อยแค่ไหนนะครับ ผมว่ากล้องตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับ ดีไซน์อาจจะดูเปลี่ยนไม่มากนะครับ แต่ว่า body ของมันเนี่ยมันใหญ่กว่าของเดิมครับ โดยส่วนตัวนะครับผมว่ามันจับถนัดมือมากขึ้นครับ คือกล้องตัวนี้นะครับไม่ได้ดีแค่ใต้น้ำเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นสาย vlog หรือว่าสาย content creator นะครับ แนะนำเลยครับ เหมาะมากๆครับด้วยเซ็นเซอร์ของมันนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ใหม่ครับ เป็นแบบ square นะครับ ไม่ว่าจะถ่ายแพลตฟอร์มไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มแนวตั้งหรือแพลตฟอร์มแนวนอนเนี่ย ผมว่าคือข้อดีของมันนะครับ มันไม่เสียคุณภาพเวลาเรา crop ครับสำหรับความใหม่ของเจ้า ดี เจ ไอ Osmo Action หก นะครับ มีลูกเล่นที่เพิ่มขึ้นมาครับ นั่นคือฟิลเตอร์ฟิล์มนั่นเอง ที่สำคัญนะครับฟิลเตอร์พวกนี้เนี่ยมันสามารถปรับได้ด้วยครับว่าจะเอาสีฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบ ห้าสิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ใครเป็นสาย vlog ครับ หรือว่าสาย content creator เนี่ย กล้อง ดี เจ ไอ Osmo Action หก เนี่ย มันสามารถ connect กับ ดี เจ ไอ Audio หรือว่า ดี เจ ไอ Mic นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี เจ ไอ Mic สอง นะครับ Mic Mini ครับ หรือว่า ดี เจ ไอ Mic สาม เนี่ย สามารถ connect ได้ง่ายๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับ คือกล้องตัวนี้เนี่ยมีความจำให้จนถึง ห้าสิบ กิกะไบต์เลยนะครับ ใครสายลืมเมมเนี่ย ผมรับรองว่ามี footage กลับบ้านแน่นอนครับ คือ ห้าสิบ จิกเนี่ยเหลือใช้เลยครับ ข้อสังเกตนะครับสำหรับเคสเจ้า ดี เจ ไอ Osmo Action หก ที่ทำมาใหม่แล้วเนี่ย ผมว่านะครับ ปุ่มเนี่ยสปริงมันนิ่มมากๆครับ ผมว่ามันกดง่ายกว่าเดิมนะครับ เวลากดเนี่ยกล้องเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วล่ะ เคส Housing เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยกดเร็วหรือว่า Quick Shot ได้เร็วครับ ไม่พลาดช็อตสำคัญครับ ผมว่าที่ชอบสำหรับ Housing ตัวใหม่ก็คืออันนี้แหละครับ